สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมตานะวันนี้ก็อยู่กับ map Anime Champions Simulator นะครับ ก็ map ก็เพิ่งอัปเดตเมื่อวานตอนประมาณ ห้าทุ่มครึ่งนะ วันนี้ก็จะมาสรุปอัปเดต สองจุดศูนย์สอง นะครับ ก็สิ่งที่อัปเดตมาเออเรื่องที่อัปเดตมาเนี่ยก็เป็นเรื่องของบีทเทพมรณะนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ค่อยดูบีทนะครับเพราะว่าจะไม่ค่อยรู้ ตัวละครใดๆโอเคมา สิ่งที่ ปรับก่อนละกันนะครับก็คือ สิ่งที่เพิ่มมาใหม่ก็คือมี raid เป็นโหมด Impossible นะครับแล้วก็ raid เนี่ย เราจะลงแล้วเรามันจะมี cooldown ด้วยนะครับผม ประมาณสิบห้านาทีนะฮะ ค่อนข้างที่จะแบบ ลงรัวๆไม่ได้แล้ว แล้วต่อไปก็คือ การสุ่มเคิร์กนะครับผม คือมันใช้เนี่ยใช้เยอะขึ้นโคตรนะครับผม จากสามใช้เป็นหก โคตรเยอะนะฮะ แล้วก็อันนี้นะฮะ เขาเรียกว่าอะไร ของสวมใส่นะ เนี่ย ก็คือ จะใช้น้อยขึ้นนะครับ แล้วการรี การรีหาบัฟดีๆแล้วก็ เวลาเรา เนี่ยขายเนี่ยได้โคตรเยอะนะฮะ สมมติเป็น โอ้โห โคตรเยอะนะฮะก็คือมันปรับให้หาง่ายขึ้นนั่นแหละ แต่เรทมันก็นั่นแหละครับ ลงยากขึ้นแล้วก็ มีเวลาคูลดาวน์นะ แล้วก็ส่วน เหรียญแมวอันนี้จะหาง่ายขึ้นมากๆนะครับผม โอเค แล้วก็ มีของรางวัลใหม่ใน ในส่วนของ Tower นะฮะ คือหอคอยนั่นเอง ชั้นที่หนึ่งร้อยยี่สิบจะได้เป็นน้ำยามานะฮะน้ำยาบวกอะไรเนี่ย เป็นน้ำยา drop นะครับผมมาหนึ่งขวด แล้วก็ อ่าชั้นที่หนึ่งร้อยสิบจะได้เป็นเหรียญ ที่สุ่ม เรียกว่าอะไร stat นะครับยี่สิบห้า เนี่ยแล้วก็ชั้นหนึ่งร้อยได้ลักหนึ่งแล้วก็ อีกสิบตัว แล้วก็ชั้นเก้าสิบ เรามีประมาณนี้เลย ผมไม่รู้ว่าผมได้ไหมนะ แต่ เท่าที่ ดูเข้ามาก็ เขาบอกว่า คนที่ได้ไปแล้วจะไม่ได้นะครับ ไม่ใช่คนที่ เอ่อ เกินไปแล้วอาจจะไม่ได้พวกน้ำยานะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามา ดูอ่า แมปใหม่กันเลยนะฮะ ก็คือแมป สปรีทาว หรือว่าด่านบีดนั่นเอง ด่านบีดนะครับผมก็จะมีอยู่ สอง quest หลักๆ เอ้ยสาม quest หลักๆนะครับผม ซึ่งหนึ่งใน quest นั้นก็มี quest ที่เราจะได้ cosmic แบบฟรีๆ easy นะครับผม ซึ่งวันนี้ผมจะมาสอนทำกันนะฮะ อันดับแรกก็คือ จะสอนทำ quest อันแรกก่อนละกันนะครับ quest อันแรกก็ จะให้รับอยู่แถวๆประมาณตรงนี้นะครับ พอรับเสร็จแล้วใช่ไหม เขาก็จะให้เราตี ตัวนี้สิบห้าตัวกับตัวนี้ยี่สิบห้าตัวนะฮะ พอทำ quest นี้เสร็จปุ๊บ เราก็จะได้อีก quest หนึ่งมานะครับ ให้ไปตี เนี่ยตัวนี้นะครับสิบตัว โอเค พอทำเสร็จปุ๊บ เราก็จะได้อีก quest หนึ่งมา ก็คือ quest ตีตัวนี้สามตัวนะฮะ โอเค พอเราตีเสร็จปุ๊บ ประตูตรงนี้ก็จะปลดล็อกนะครับผม แล้วพอเราเข้ามาปุ๊บ มันก็จะมี quest ให้รับ cosmic ฟรีนะ เอาตรงไหนเนี่ย ใช่ฝั่งนี้ไหมเนี่ย เอาดิผมลง เฮ้ย เข้าไปข้างใน หรือว่ามันรีนะ ไม่น่ารี เอาเราหายไปไหนเนี่ย มาผิดจุดแน่นอน น่าจะฝั่งนี้หรือเปล่า นี่ไง เฮ้ย นี่นี่ตรงนี้นะครับผม บอกผิดจุดนะทุกคน พอเราตรงมานี่ปุ๊บ แล้วเราก็มาตรงนี้ เราก็จะเจอกับหินอันนี้นะครับ เราก็คุยไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เราก็จะได้ quest มา ก็คือการหาหินสามอันนะครับผม โอเคมาดูหินอันแรกเลยแล้วกันนะครับ คือเราเข้าประตูตรงนี้มาปุ๊บ นี่นะ หินแรกมันจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผม มาผมจะสอนหา นี่นะ cosmic อันนี้ฟรีนะครับผม อันสุ่ม cosmic แล้วก็กดคุยไปเลยครับ โอเค อันแรกก็จะสำเร็จไปนะฮะ ดูอันที่สองกันนะครับผม อันที่สองก็ให้เราตรงมาจากจุดแรกปุ๊บ มาตรงนี้ เราเห็นทางขึ้นนี้แล้วก็ขึ้น ขึ้นไป ขึ้น นี่นะครับ มันจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ก็กดคุยไป เริ่มเริ่มเริ่ม แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะอยู่ตรงที่สุ่มอันสุดท้ายนะครับ ก็คือ นี่นะ ตรงนี้ง่ายๆเลยนะครับ อันนี้ แล้วก็คุยคุยคุยไป quest ก็จะสำเร็จนะครับ เราก็จะได้ cosmic มานะ เนี่ยที่สุ่ม cosmic มา แล้วเราก็จะไปสุ่มที่โลกแรกกันนะครับ ไปสุ่มกันเลย ก็ที่อัปเดตมาก็คือมีปรับ rate ของ cosmic โอกาสออกเป็นคูณสองนะครับผม ก็คือออกง่ายขึ้นนั่นแหละนะครับ มา มา summon กันดูครับ นี่โอกาสได้ตัวใหม่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขอตัวใหม่ไหม ตัวใหม่ please กดไปเลยครับ กดไป ปึ๊บ เฮ้ย มีดาวอย่างนี้ คืออะไรครับทุกคน เออหนึ่งตัวอะไร โอ้โห โกโจ โอ้ผมเกลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ผมได้โกโจมาครับ โอ้โดมีอันเดียวด้วย ก็ต้องขอโทษ ที่ผมอาจจะไม่ได้รีวิว skill ในคลิปนี้นะ ผมเกลือครับทุกคน โอเคนะฮะ เดี๋ยวเรามารีวิวเป็น อ่า mythic ตัวใหม่ละกันนะ เป็นอิจิโกะนะครับ ตัว mythic ที่เข้ามา ซึ่งผมก็สุ่มได้อิจิโกะ godly ตั้งแต่สามตัวแรกเลยนะครับ ถือว่าค่อนข้างโชคดีนะ โมเดลก็ประมาณนี้นะครับ โคตรเท่นะ หล่อเท่มาก อันนี้ก็เป็นเวลร้อย godly นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวให้ดู stat หน่อยละกันนะครับ stat ก็ประมาณนี้นะครับผม ยังไม่ได้ไปรีหานะ อยากลองรีหา เอส เอส ตอนนี้ผมมีเหรียญแมวเท่าไหร่ ร้อยยี่สิบเก้าเลยเหรอ โอเคนะครับ เรามาดี ขอรีหา damage เอส เอส ก่อน โอ้โห ติด F อืม เกลือ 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 โอ้โห จะเกลือไปไหน เกลือไปไหนพี่ เกลือไปไหน damage เอส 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 หน่อย โอ้โห damage ยังไม่ S เลยเนี่ย เกลือเกิน เกลือเกิน โอ้ย speed เป็น S S S มานะฮะ เอ้ย S S เฮ้ย damage อะดิ เฮ้ย อันนี้ผมไม่เอาเนี่ย โอ้โห พอเป็น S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  ขึ้น โอ้โห damage S หลัก S ที่ เอามาดีกันหมด ผมไม่อยากจะเสียกับตัวนี้เยอะ โอ้โห โอเคนะครับ เอาประมาณนี้ไปก่อน แต่ก็ได้ประมาณนั้นนะฮะ ไป เราไปรีวิวกัน damage จะเพิ่มไหมเนี่ย อู้ สามจุดสองเลยนะครับทุกคน อันนี้ยังไม่มี skin หรือไม่มีอ่ะ เอ่ม เออ <laughs> เออ อะไรล่ะ ไม่มี buff นะครับผม นี่ยังไม่มี skin หรือ buff อะไรช่วยนะครับ เดี๋ยวมาดูท่ากันครับ ฟัน ท่าฟันก็ประมาณนี้ครับ นั่งหล่อเท่ โอเค มาดูกัน skill ซุย skill แล้วนะครับ เฮ้ย ปึ๊บ แอนิเมชันโคตรเท่ เฮ้ย โคตรสวยนะครับทุกคน เฮ้ย ตัวนี้น่าจะดีอยู่นะครับ เพราะมันฟันรัวๆนะ หล่อเท่ มีประมาณนี้ครับ สำหรับ skill ของ เจ้าตัว เอาไปวีลืมเฉยอิจิโกะนะครับผม ก็ quest ที่ผมได้สี่สิบเจ็ดอยู่เลยนะฮะ ทำยากอยู่นะ ประมาณสองคืนจะได้สำหรับผมนะ ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละนะครับสำหรับ อัปเดตนี้นะฮะผมก็เคลียร์ไปนะ คอสมิกก็ไม่ได้ตัวใหม่มารีวิว ผมไม่รู้จะสุ่มได้ไหมนะแต่น่าจะได้แหละเพราะเขาปรับเปลี่ยนใหม่นะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับชอบมากๆก็ กดติดตามนะใครอยากเล่นแบบนี้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ ใต้ description นะครับผม ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม คลิปนี้ก็บายนะครับผมบาย